สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็มาพบกับชยดาอีกแล้วนะคะค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมน้องแอตโตรของเรานะคะ ตอนนี้น้องแอตโตรของเรานะคะ ก็กำลังมีตุ่มหน่อ มีหน่อนะคะ 2หน่อ แล้วก็มีตุ่มดอกนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ตุ่มดอกนี่คือแบบ เยอะมากเลยค่ะ เบียดเบียดกันอยู่ตรงกลางเลยนะคะ เป็นกระจุกเลย 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แล้วก็ข้างๆอย่างเงี้ย เนี่ยก็น่าจะเป็นตุ่ม เนี่ยค่ะ เป็นตุ่มดอกหมดเลยนะคะ เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็คือหน่อของเขานะคะ หน่อมีขนปุกปุยเต็มเลยนะคะ แล้วก็มีขนหนามด้วยนะคะ ก็คือแปลก แปลกมาก เป็นแอสโตรที่แปลกนะคะ ตรงหน่อ หน่อมีตุ่มหนามออกมาด้วยนะคะ น่าคาดว่านะคะแอสโตรลูกนี้นะ อาจจะเป็นลูกที่เขาผสมมานะคะ ซึ่ง ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยง เพราะเราไม่ได้เพาะเขามาตั้งแต่ทีแรกนะคะ แต่นี่นะคะ ให้ดูชัดๆนะคะ มีหนามนะคะ ธรรมดาแอสโตจะไม่มีหนามนะคะ แต่ต้นนี้หน่อมีขนปุกปุยแล้วก็มีหนาม ซึ่งก็งงไปอีกนะคะ นี่นะคะ หน่อสองหน่อไม่เหมือนแม่นะคะ แม่ไม่มีหนามนะคะ แม่ไม่มีหนาม เห็นไหมคะ แต่ว่ามีตุ่มดอก นะคะ ตุ่มดอก มีดอทนะคะ มีดอท เต็มเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหน พอจะทราบว่าเจ้าแอสโตรต้นนี้นะคะ มีสายพันธุ์ผสมกับอะไรก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าชยดาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาตุ่มหน่อเขาก็ไม่มีหนามอย่างนี้นะคะ เพิ่งเห็นไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะได้ถาม คนขายมาตั้งแต่ทีแรกนะคะ ว่าจริงๆแล้วตัวแอสโตรตัวนี้เนี่ยผสมกับอะไรมาหรือเปล่านะคะ บิดจากอะไรมาไหมนะคะ นี่นะคะ <laughs> ก็สวยไปอีกแบบ แปลกไปอีกแบบนึงนะคะ ค่ะ ก็อีกไม่นาน ก็คงจะได้ชมดอกของน้องนะคะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ หน่อมีความเป็นตะปุ่มตะป่ำคล้ายๆกิ๊กโกะ ก็ไม่เชิงนะคะ ก็เป็นรูปกระดองเต่าอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าแปลกตรงที่เขามีหนามด้วยนะคะ มีหนาม เนี่ยค่ะ หนามก็ทิ่มมืออยู่นะคะ แข็งๆอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็น่ารักดีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ